ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างแก่ปฏิคาหก สี่อย่างเป็นอย่างไร คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือของมนุษย์ <coughs> ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละอันเป็นทิพย์หรือของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่อย่างนี้แลแก่ปฏิคาหก คาถาผนวกท้ายพระสูตร ผู้ใดย่อมให้โภชนะโดยเคารพตามกาลอันควร แก่ท่านผู้สำรวม บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าให้ฐานะทั้งสี่อย่าง คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ผู้มีปกติให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ จะเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้ฐานะห้าอย่างแก่ปฏิคาหก ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุข ให้กำลัง ให้ปฏิภาณ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุขอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้กำลังแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลังอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้ปฏิภาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งปฏิภาณอันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ให้โภชนะชื่อว่าย่อมให้ฐานะห้าอย่างนี้แลแก่ปฏิคาหก คาถาผนวกท้ายพระสูตร ผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุ ให้กำลังย่อมได้กำลัง ให้วรรณะย่อมได้วรรณะ ให้ปฏิภาณย่อมได้ปฏิภาณ ให้สุขย่อมได้สุข ครั้นให้อายุ กำลัง วรรณะ สุข และปฏิภาณแล้ว จะเกิดในที่ใดๆ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืน มียศในที่นั้นๆ